ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีแม่ๆ ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ดูเด้อครับคุณแม่จ๋า พ่อควานจะพา
ป้าอยากหนีออกจากคอก
คุณป้าจะหนีออกจากคอกคุณหลานไม่ให้ยอมให้หนีออกจากคอกครับผมพ่อควานว่าจะเอาไปผูกเนาะ ผูกเช้าๆดูคุณหลาน กั้นไว้ครับผมไม่ให้คุณป้าไปเลย <laughs> คุณป้าก็อยากจะออกมาแล้ว แต่ดูหลานเด้อครับชวนเล่นครับคือไม่ยอมให้ป้าไปครับผมชวนเล่น ป้าก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับนี่อยากออกเต็มทนแล้วครับคุณแม่จ๋า <laughs> มาทางนี้มาเยอะเยอะเยอะหนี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  หนีเร็ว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 กันไว้คุณแม่จ๋าดูเด้อ ดูเด็กดื้อกันป้าไว้นะครับผม ไม่ให้ป้าออกมาทางนี้เลยครับผม
หนูจะไปด้วย
หนูจะไปไหนลูกไปอยู่กับแม่ก่อนไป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  ใส่เอ้ยมามอยมามอย มาทางนี้มาทางนี้ โอ้ยตายแล้ว มานี่มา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 ดู ไม่ยอมให้ไปครับเด็กดื้อของเรา ไม่รู้จะทำยังไงมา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 เยอะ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 เดี๋ยวเปิดประตูแล้วนี่ เร็ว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 จะเปิดประตูแล้ว เร็วเร็ว เปิดประตูแล้ว <laughs> ดูมาดักประตูไว้เลยครับผมไม่ให้ไป มามามอยมามาถอยมาถอยมา มามามา เร็วเร็วเร็วจะไปไหมนี่ ฮะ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  ฮะมอยฮะมา ไอ้มามาเบนมา
หันหน้าออกอย่างเดียว
มาเลยมาเลยไม่ต้องไปอยู่แล้วไม่ต้องยุ่งแล้วหนีหนีดูเลยครับกันไว้ไม่ให้มาหน้าประตูเลยคุณแม่จ๋า จะไปไหนหนูจะไปเที่ยวที่ไหน ป้าเขาจะไปกินหญ้าข้างนอกเขาไปเที่ยวนอกบ้าน เนาะวันนี้วันหยุดเนาะเขาไปเที่ยวนอกบ้านนะเนาะหนูก็อยู่กับแม่อย่างนี้แหละไม่ยอมนะครับคุณแม่จ๋า เด็กดื้อของเราไม่ยอมให้ป้าไปเลยครับ หนีแล้วหนีแล้วป้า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  <laughs> ดูสิครับ กุลีกุจอครับเช้าๆนี่ครับผม วุ่นเรื่องวุ่นๆของน้องแสงจันทร์เช้าๆก็อย่างนี้ทุกวันคุณแม่จ๋า คือไม่อยากให้ป้าไปเลย เอาเข้าไปครับผม เดี๋ยวให้เขาเล่นกันก่อนคุณแม่จ๋า เพราะเขารู้ว่าเวลานี้คุณป้าต้องออกไปทุกเช้าครับผม ไม่ยอมให้ป้าออกไปไหนเลย คอยดูคุณป้าพอควานเปิดประตูนี่จะไม่มองหลังเลย <laughs> แม่จ๋า มันจะงุนงิดแล้ว โอ้ยเมื่อไหร่จะได้ออกไปสักทีนี่ ปะเลยมอย เคลียร์ขยะอีกแล้วปะเลย ไปแล้วบ่ <laughs> นึกว่าไปแล้ว
อยากไปด้วยนะ
อยากไปด้วยครับผมมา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  พ่อจะเปิดประตูแล้วเด้อนี่เด้อ มามามา อะไร <laughs> ไม่ยอมให้เปิดครับผมดูเด้อคุณแม่จ๋าเดี๋ยวพ่อจะเปิดประตูแล้ว โอ้ยโอ้ย อยากออกครับอยากออกมามา
คุณป้า
มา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 
ได้ยินเสียงกลอน
คุณป้าได้ยินเสียงประตูมามามา มานี่มามามาไม่ให้ไปครับไม่ให้ไป โอ้ยทำยังไงเนาะป้าจะได้ออกไปไหมวันนี้มามอยมา มานี่มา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  มาเร็ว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  ได้เวลาแล้วเชิญโลกภายนอกแล้ว
คุณป้าจะเอาไปแล้วนะคะ
เราวันนี้วันหยุดเราไปเที่ยวกัน
ดูดึงโซ่จะให้พ่อควานผูกป้าไว้นะคะ <laughs> ไม่ยอมไม่ยอมค่ะ
ไม่เยอะ
มาคุณป้ามา
มามามา กลับบ้านเลยกลับบ้านเลย ไปบ้านเลยหนูไปโน่นเลย
กลับบ้านกลับบ้าน
ไปเลยไปเลย
มาอ้อนพ่อนะคะ
ไปเลย
พ่ออย่าเอาป้าไปเลยนะพ่อ
มามามา มาเอ๊ะ
<laughs>
จะคว้างไว้ทำไมนี่
นี่นะคะไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
มามา ฮะ เอ๊ะแสง
ขวางไว้นะคะ
แสงเอ้ย
ขวางไว้ไม่ยอมให้พ่อพาป้าไปค่ะคุณแม่จ๋า
โอ้ย
ดู
เนาะ
อ๋อ
โอ้ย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 ประเทศไทยเอ้ยเออเออลองไปลูกมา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 
ดูสายตาคุณป้า
มานี่ ได้เวลาแล้ว ไหนกล้องอยู่ไหนกล้องน่ะ
อยู่ข้างล่าง คุณป้านี่แทบจะเปิดเองเลยนะคะ
ไปเลย เลยลองไปลูกเอาไป
เอาคุณป้าไปคุณป้าไปแบบไม่สงสัยอะไรเลยนะคะ ไปเร็วเร็วเร็ว
ป้าไปมองหลังแล้วป้าไปมองหลังแล้ว
โอ้ป้าไม่มองหลังแล้ว ป้า ไปแล้วนุ่นงอนวิ่งไปหา ดูนะคะ คุณป้าไม่หันหลังมองเลยค่ะคุณป้า
ปะมอยปะมอย
ไปสนใจแต่หญ้าทางนู้นเลยค่ะ
ไม่สนใจแล้ว
ไม่สนใจแล้ว ดูอาการนะคะดูอาการเด็กดื้อของเรา
มาลูกไปถ่ายมานี่มา มามา
นี่นะคะ
โอ้ย
ดูคุณป้า
โอ้ย โอ้ยอารมณ์เสียอารมณ์เสียเอ้ยอารมณ์เสีย
ป้าไปแบบไม่หันหลังมองเลยค่ะคุณแม่จ๋าทุกทีนี่เอาไปนี่เนาะ
อารมณ์เสียอารมณ์เสียเอ้ยอยู่คนเดียวเด้ออยู่กับแม่เด้อ เอ้ยเอ้ยดูอารมณ์เสียเด้อ
ดูเด็กดื้ออารมณ์เสียนะคะ
อยู่กับแม่เด้อเออน่ะไปอ้อนแม่นั่นยายนั่น
กลับไปอ้อนแม่ลำไย
มาเด้อมาเด้อไปไหมนี่ไปไหม ไปกันรีบมาเร็ว
เด็กดื้ออารมณ์เสียนะคะ
มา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 เลย มามาไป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 
ดูคุณป้านะคะ
ไปเลยนะบายบาย ไปอยู่กับแม่เลยลูกเอ้ย มานี่มามาจับนี่ เอาแม่ลองเปิดประตูให้ดูใช่ไหม
ดู
เอาไปที่ประตูจะออกไหม
มามามา ออกแน่ๆแหละคิดว่า ดูวิ่งนะคะ
แม่เปิดประตูให้แล้วเร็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 ว
แล้วแม่เปิดประตูให้แล้วเด้อเด้อเด้อ
เร็ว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 
เด้อเด้อ มาวันที่หน้าประตูนะคะ
ไปไหม
ไปไหมไปไหม เปิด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 
คุณป้าไม่สนใจเลย
คุณป้าไม่สนใจเลยนะคะ
คุณป้าไม่สนใจเลยดูทางนี้เลย ดูอาการของเด็กดื้อนะครับเดี๋ยววันนี้จะทำให้เด็กดื้อปวดสมองก่อน ไปเลยไปเด้อ มาเด้อจะไปไหมนี่จะไปไหมไปเลยเด้อ
ดูอาการของเด็กดื้อนะคะคุณแม่
เก็บมาเก็บมา
เดินวน
ตัดบอลหัว
นี่
มาเข้า บัด
ดูเด็กดื้อนะคะ
มา
หงุดหงิดแล้วค่ะ นี่ มีโมโห มีโมโห
เอ้ยใจจะขาดแล้วเออ เอ้ยเดี๋ยวจะนี่ สั่งมาทางนี้
ดูนะคะ
ใจจะขาดแล้วเออ แม่นี่
เห็นนะคะ
เด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ รถสายด่วน99จะออกไปเด้อเร็วๆเด้อเร็วๆเร็วๆมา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 เอ้ยเอ้ยมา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 เยอะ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 ออกมามาจะพอจะแกะตรงให้มามามาเร็วๆเปิดตรงนี้ก่อน มาเร็ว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 ฮะ โอ้ย
ไปด้วยพ่อไปด้วย
โอ้ยสงสารจังเลยสงสารจังเลยมุดมามุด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 แล้วเร็วมุดโอ้ยโอ้ยทำยังไงเนาะจะได้ออกเที่ยวกับเขานี่เนาะเร็ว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 โอ้ยหาทางออกครับดูเด้อแม่แม่เอ้ยหาทางออก
ไปด้วย หาทางออกเลย
หาทางออกแล้วเร็วเร็วมุดมามุดมามุดข้างล่างนี่ข้างล่างนี่นี่นี่รูอยู่ข้างล่าง รูอยู่ข้างล่างนี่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 รูนี่มุดลงมานี่มุดมา มุดลงมามุดมาเร็วเร็วขาขาน่ะมุดลงมานี่ เร็วเร็ว มาไปจะไปไหมจะไปไหมไอ้ จะไปไหมไอ้ จะไปไหมไอ้ คุณป้าไม่สนใจเลยคุณป้าทานอย่างเดียวเลย
คุณป้าไม่สนใจเลยค่ะทานอย่างเดียวเลย
จะไปไหมจะไปไหม
ดู หมึกดื้อออนพ่อเอาหนูไปด้วยโมโหพ่อแล้วโอ้เอาหนูไปด้วย
ไม่มีใครเอาดูโมโหพ่อแล้ว โมโหพ่อแล้ว เอ้ยมุดมาวะอยากมาก็มุดมาวะมุดมุดมามุด
เอ้ย
โอ้ย โอ้ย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 สงสารเธอดิ โอ้ยสงสารเธอดิมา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 เดี๋ยวพ่อพาไปแล้วมามาโอ้ยดูดิโอ้ยทำไมถึงทำกับฉันได้
ไปแล้ว เอาไปประตู
เร็วๆมาเร็วมา โมโห
โอ้โหพ่อ
ไม่ให้ไปหรอก ไม่ให้ไปหรอกมุดมาเลยถ้าใจอ่ะถ้าออกมาได้พ่อให้ไปเลยเอามีปัญญาออกมาไหม ออกมาได้พ่อให้ไปด้วยเอา เร็วเร็วเร็ว โอ้ย ป้าเขาอ้อนขนาดนี้แล้วป้ามองเขาหน่อยป้า ป้าเอ้ยอ้อนขนาดนี้แล้วมองหน่อยสิป้าหนูอยากไปด้วยอ่ะ หนูอยากไปด้วยป้าเร็วๆโอ้ยเนาะทำไมทำตาแล้วห้อยโอ้ยพ่อ
พ่อ
ไม่ให้ไปหรอกครับเสียใจนะครับเจอกันตอนเย็นลูกวันนี้จะเอามาเร็วหน่อย
พ่อ
นะ โอเค เพราะว่าพ่อกลัวพายุเหมือนกันวันนี้ถ้าซึมฝนมาเลยวันนี้ ทำยังไงเนาะทำยังไงเนาะเด็กดื้อของเราจะได้ออกไปเที่ยวกับเขาสักที หรือ หนูอยากออกไปเที่ยวไหมลูก อยากออกไปเที่ยวโอ้ย
อ่อนพ่อนะคะอ่อนพ่อ
ไป
อ่อนพ่อ
แม่ไม่เปิดหรอกไม่เปิดหรอกไปไม่ได้เดี๋ยวคุณแม่ลำไยโวยวายลูก
ไปเปิดประตูให้หนูหน่อย
เดี๋ยวโตก่อนโตก่อนเดี๋ยวพ่อพาไปเล่นแน่ๆแหละ
ดูสายตา
เตะขาลังก่อนดิไหน <coughs> เตะขาลังมาสิเตะขาลังมาสิเตะขาลังเนี่ย โอ้โหครับมีโมโหแล้วครับ
นี่พ่อแกล้งหนูใช่ไหมไม่ให้หนูออกไปใช่ไหม
ไปไหม ไปเปล่า ไปเปล่า ไม่ไปหรอก
อ่อนพ่อนะคะ พ่อดึงมือไปเปิดประตู
จะไปไหนไม่เปิดไม่เปิด พ่อจะไปแล้ว
อย่า
พ่อไปแล้ว
เอ้ยเอ้ยเปลี่ยนทิศทางแล้วแม่ แม่เปลี่ยนเป้าหมาย
ไปไม่ถึงกับตรงนั้นเลย ไหนไหน ไป
ไปนะคะคุณป้าไปแล้วนะคะคุณแม่
มาพี่เป้ขึ้นมาแมวลง เจ๊ครับ ทางนี้ขึ้นมาแมวลง
ยกมือไหว้ก่อน
ขึ้นไปแล้ว มาอยู่แล้วแมวลง แมวมาลง แมว แมวลง กอดดีๆกอดดีๆขึ้นไป
เห็นไหม
ลง
ฝึกควานใหม่ไปในตัวนะคะคุณแม่ คุณป้าไปแล้วไม่หันหลังมองเลยคุณป้าเนี่ย
เอา ดูทางนู้นดิแม่ดูทางนู้นสิ
ดูทางนี้นะคะ
โอ้ ไปเลยเด้อมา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 
ไปแล้วนะป้าเขาจะไปแล้วเด้
มา มานี่มา
อ
เก็บมาเก็บมา มามาถ่ายแม่แล้วก็
ดูสายตานะคะตาละห้อยเลย
มามา มา มาป้าดิ
คุณป้ายังห่วงกิน
เอาเก็บไปให้หมด มา มาเลย
ไปแล
นี่เดี๋ยวไหนมา
้ว ไปแล้วนะคะ
มานี่มาพี่ไอ้
ไปแล้วนะคะ
มามามา
ไปแล้วนะคะ
ดูทางนู้นเด้อ
ดูทางนี้นะคะเมื่อคุณป้าเดินออกไป
มานี่มา
ดูโมโหใหญ่เลยค่ะ
มาเร็ว
โมโหใหญ่เลย
เวลา เราไปเทนอีกมา
สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ขวัญก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ครอบครัวน้องแสงจันทร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ